ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนี่ย การดำเนินการโครงการรับจำนำข้าวเปลือก นาปีปีการผลิต 2556/2557 นะครับ มีเกษตรกรในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่มาจำนำข้าวเปลือก 113,000 กว่ารายนะครับ เป็นวงเงินตามใบประทวน 8,500 กว่าล้านนะฮะ ขณะนี้ปัจจุบันนี้ ทางธกส.จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยได้ดำเนินการจ่ายเงินไปโดยได้รับการจัดสรรมา 23 ครั้งครับเป็นเงินประมาณ 3,700 กว่าล้านนะฮะ ในปัจจุบันนี้ยังเหลือเงินค้างจ่ายอยู่ จำนวน 66,000 กว่ารายนะครับเป็นจำนวนเงิน ทั้งสิ้นนะครับ 4,700 กว่าล้านนะครับในจำนวนนี้ ทางธกส.ก็ได้รับการประสานงานครับจากส่วนกลางนะครับได้ เงินที่ทางคสช.นะครับได้ดำเนินการจัดหามาให้ทางธกส.นะครับใน2ส่วน ส่วนที่1ก็คือได้จากงบกลางมา 40,000 ล้านบาท แล้วก็ได้จากสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังเนี่ยครับกู้เงินอีก 50,000 ล้านนะครับซึ่งทางธกส.จังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้รับการจัดสรรมาให้เริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม 2557 นะครับผมก็ได้ประชุมเพื่อจะวางแผนการจ่ายเงินนะครับ คาดว่าทางธกส.จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยจะใช้เวลาการจ่ายเงิน 12 วันทำการนะครับ ก็จะให้เสร็จสิ้นนะครับซึ่งเกษตรกรที่จะมารับเงินเนี่ย ก็สามารถที่จะดำเนินการได้2ส่วนนะครับเกษตรกรที่ทำสัญญากู้เงินรับจำนำข้าวเปลือกแล้วเนี่ย ก็ทางพนักงานธกส.ก็จะนัดมารับเงินนะครับที่ทางธกส.สาขาทุกสาขาครับมีทั้งหมด 24 สาขา วันละประมาณ 200-300 รายนะครับ ก็คาดว่าเราจะจ่ายเงินได้วันประมาณ 400 ล้านบาทนะครับส่วนเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำสัญญากู้นะครับทางพนักงานธกส.ก็จะนัดหมายไปทำสัญญากู้ให้ที่หมู่บ้านนะครับ เหลืออีกประมาณสัก 6,000 รายนะครับ ประมาณสัก 10% นะครับที่ยังไม่ได้ทำสัญญาทางพนักงานธกส.หลังจากทำสัญญาแล้วก็จะนัดรับเงินภายใน3วันทำการนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่เหลือเงินที่ยังไม่ได้รับเงินใบประทวนอีก 66,000 รายก็ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ สบายใจนะครับว่าเงินจะต้องถึงมือท่านนะครับประมาณไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งทางธกส.ทุกสาขานะครับจะพยายามทำงานให้เต็มกำลังความสามารถนะครับ อาจจะทำงานนอกเวลานะครับแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นี่เราก็ทำงานนะครับก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องที่มีภาระนะครับในการใช้จ่ายเงินนะครับในส่วนของภาระที่เกษตรกร ที่ยังมีภาระกับทางธกส.เช่นการกู้เงินไปผลิตข้าวฤดูการผลิตที่แล้ว แล้วทางธกส.นี่ขยายเวลาการชำระหนี้ บางส่วนก็รูดบัตรเครดิตไปซื้อปุ๋ยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะให้เกษตรกรนะครับช่วยไปลดภาระไม่ให้เป็นหนี้ซ้ำซ้อนนะครับ รับเงินจำนำข้าวเปลือกในครั้งนี้นะครับ ก็จะให้ท่านนะครับ นำเงินไปชำระเงินในส่วนที่ยังเป็นเงิน กู้ที่ทางธกส.ได้ขยายระยะเวลานะครับ เมื่อท่านชำระแล้วนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ทำสัญญากู้นะครับ ผมก็ได้ย้ำพนักงานว่า ให้ทำสัญญากู้เงิน แล้วก็ให้รับเงินกู้ในวันเดียวกันเลย ในวันที่ท่านรับเงินนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ยังไม่สามารถรับเงินได้ในวันเดียวกัน ก็ จะต้องทำสัญญาแล้วก็นัดหมายทราบวันเวลาที่จะรับเงิน เพื่อให้ท่านได้มีสภาพคล่องในการที่จะไปประกอบอาชีพในฤดูการผลิตต่อไปครับ
ส่วนเอกสารที่จะต้องมานะครับถือมามีอะไรบ้าง
เกษตรกรที่ทำสัญญาแล้วนะครับ ทางธนาคารก็จะส่ง หนังสือนัดหมายการรับเงินนะครับ ผ่านทางอาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม หรือว่าอาจจะโดยตรงส่วนตัวเพราะว่าเกษตรกรเดี๋ยวนี้ได้แจ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้กับทางธกส.แล้วธกส.ก็จะได้โทรศัพท์แจ้งเป็นรายบุคคล ให้มารับเงินตามลำดับตามคิวนะครับนะฮะส่วนเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำสัญญา ทางธกส.ก็จะนัดหมายท่านทำสัญญาครับให้ท่านเตรียมใบประทวน นะครับที่ท่านเก็บรักษาไว้ครับจากการส่งมอบข้าวเปลือกจะมีใบประทวนนะครับนำใบประทวนนะครับมาพร้อมกับสมุดคู่บัญชีเงินกู้นะครับเพื่อที่จะมาทำสัญญาจำนำข้าวเปลือกนะครับ หลังจากที่ทำสัญญาแล้วพนักงานก็จะนัดให้ท่านรับเงินภายใน3วันทำการนะครับ สวัสดีครับ